สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูสงกรานต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์นะคะ หรือภาษาอังกฤษพูดว่า comparison of adjectives นะคะ ก็คือการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ ซึ่งคำคุณศัพท์นักเรียนก็เคยเรียนรู้มาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์เป็นอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ การเปรียบเทียบนะคะมีอยู่ สาม แบบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่า สาม แบบนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร ประเภทที่หนึ่งนะคะ ภาษาอังกฤษจะพูดว่า positive adjectives นะคะ ก็คือขั้นปกตินะคะ ประเภทที่สองนะคะ เรียกว่า comparative adjectives นะคะ ก็คือขั้นกว่า และประเภทที่สามนะคะ superlative adjectives นะคะ ก็คือขั้นสูงสุดนะคะ มีทั้งหมด สาม ขั้นนะคะ ขั้นปกติ ขั้นกว่า และขั้นสูงสุด มาดูขั้นที่หนึ่งก่อนนะคะ การเปรียบเทียบขั้นปกตินะคะ จะมีโครงสร้างหรือความหมายของมันนะคะ ก็คือการเปรียบเทียบที่เท่ากันหรือเหมือนกันนะคะ เราเรียกว่า positive adjective นะคะ ก็คือเปรียบเทียบที่เท่ากันหรือเหมือนกัน เหมือนกันยังไงคะ ไปดูเลยค่ะ โครงสร้างนะคะ ก่อนที่เราจะเขียนประโยคให้ได้นะคะ นักเรียนจะต้องศึกษาโครงสร้างนะคะ โครงสร้างนะคะ ประกอบไปด้วย subjects นะคะ กลุ่มประธานนะคะ I you we they he she it นะคะ แล้วก็กลุ่มคำนามนะคะ ที่สามารถนำมาเป็นประธานของประโยคได้ อย่าลืมนะคะ verb to be นะคะ is am are นะคะ นำมาใช้ได้ตลอดเลยนะคะ ตามด้วย as นะคะ คำ adjective นะคะ แล้วก็ as นะคะ และสุดท้ายก็คือ object นะคะ ส่วนที่เราจะเปรียบเทียบนะคะ ดูนะคะ Beth and Jack นะคะ สองคนนี้มีส่วนสูงนะคะ เป็นยังไงคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ ส่วนสูงนะคะ centimeter นะคะ ส่วนสูงเท่ากันนะคะ เราจะต้องเปรียบเทียบในขั้นที่ปกตินะคะ ก็คือเท่ากัน Beth is as tall as Jack นะคะ Beth เป็นยังไงคะ tall แปลว่าสูง สองคนนี้มีความสูงที่เท่ากันนะคะ Beth และ Jack นะคะ มีความสูงที่เท่ากันนะคะ แต่ถ้านักเรียนสามารถสลับได้นะคะ โดยนำ Jack นะคะ เป็นประธานก็ได้นะคะ Jack is as tall as Beth นะคะ เปลี่ยนได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ สองคนนี้มีความสูงที่เท่ากัน ต่อไปนะคะ การเปรียบเทียบขั้นกว่านะคะ ประเภทที่สองนะคะ หรือเราที่พูดว่า comparative adjective นะคะ เป็นการเปรียบเทียบนะคะ คน สัตว์ สิ่งของ ให้เห็นความมากกว่าหรือน้อยกว่า โครงสร้างนะคะ สิ่งแรกเลย subjects นะคะ verb to be adjective นะคะ แต่จะมีคำว่า er และ more เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คำว่า more นะคะ และตามด้วย than และ object นะคะ สองคนนี้นะคะ ดูจากภาพ คนหนึ่งนะคะ ลักษณะเศร้านะคะ อีกคนหนึ่งมีความสุขนะคะ ระหว่าง James and Nick นะคะ Nick is happier than James เป็นยังไงคะคำว่า happy จำได้ไหมคะ happier ก็คือมีความสุขมากกว่า ฉะนั้นประโยคนี้จะแปลว่า Nick มีความสุขมากกว่า James นะคะ สองคนนี้นะคะ บ่งบอกถึงเรื่องของอะไรคะ ฤดูกาลนะคะ The hot season is hotter than the cold season. ฤดูร้อนนะคะ มีความร้อนมากกว่าฤดูหนาวนะคะ
Wow.
อาหารสองอย่างนี้นะคะ แฮมเบอร์เกอร์และซูชินะคะ เราจะเปรียบเทียบในเรื่องของอะไรนะคะ Sushi is more delicious than hamburger. เห็นคำว่า more ไหมคะ more จะแปลว่ามากกว่า M O R E delicious แปลว่าอร่อยนะคะ จะแปลได้ว่าซูชิมีความอร่อยมากกว่า hamburger นะคะ หรือใครจะย้ายนะคะ ย้าย hamburger มาไว้ข้างหน้าเป็นประธานก็ได้นะคะ เหมือนกันนะคะ สลับตำแหน่งได้นะคะ ต่อไปนะคะ ประเภทที่สาม การเปรียบเทียบขั้นสูงสุดนะคะ หรือเราเรียกว่า superlative adjective เปรียบเทียบคน สัตว์ สิ่งของ แต่ว่าจะต้องมีจำนวนตั้งแต่สามสิ่งขึ้นไป และเลือกที่สุดมาเพียงหนึ่งสิ่ง เช่น ดีที่สุด แพงที่สุด ถูกที่สุด สวยที่สุด นะคะ โครงสร้างนะคะ ประกอบไปด้วย subjects verb to be ตามด้วย the adjective นะคะ แต่จะต้องมีคำว่า est most คำว่า most นะคะ ซึ่งเป็นการบ่งบอกว่ามากที่สุด James Dan and Nancy สามคนนี้นะคะ เราจะเปรียบเทียบในเรื่องของอะไรนะคะ คุณครูมีตัวเลขให้ด้วยนะคะ fourteen twelve ten Nancy is the youngest Nancy นะคะ คือเด็กผู้หญิงที่มีอายุน้อยที่สุด ฉะนั้นประโยคนี้จะแปลว่า Nancy เด็กที่สุด James is the oldest. James is the oldest. James นะคะ เป็นยังไงคะ เป็นผู้ที่มีอายุมากที่สุดนะคะ ซึ่งเราเปรียบเทียบในกลุ่ม สาม คนนะคะ เปรียบเทียบในกลุ่ม สาม คนนี้นะคะ Pizza hamburger cake คุณครูใส่ราคามาด้วยนะคะ แต่เราสามารถเปรียบเทียบในเรื่องของความอร่อยนะคะ Pizza is the most delicious. พิซซ่ามีความอร่อยมากที่สุด ถ้านักเรียนคิดว่าเป็นแฮมเบอร์เกอร์อร่อยมากที่สุด นักเรียนก็สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้นะคะ คุณครูใส่ราคามานะคะ Hamburger is the most expensive นะคะ Hamburger is the most expensive นะคะ แฮมเบอร์เกอร์มีราคาที่เป็นยังไงมากที่สุดคะ ราคาแพงที่สุดนะคะ นักเรียนดูราคานะคะ Pizza one hundred ninety-nine baht Hamburger two hundred twenty baht และ cake one hundred twenty baht ค่ะ จากที่คุณครูนะคะ ได้นำเสนอเรื่องของการเปรียบเทียบ จะมีบางคำนะคะ ที่นักเรียนอาจจะสงสัยนะคะ เอ๊ะทำไมเราจะต้องเติม er เติม est มีคำว่า more และมีคำว่า the most นะคะนำหน้ากลุ่มคำ adjectives นะคะ ฉะนั้นคุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ศึกษาในกลุ่มคำ มาดูคำแรกคำว่า hot hot แปลว่าร้อนนะคะ คำนี้เราจะต้องเติม er และ est แต่นักเรียนดูนะคะว่าทำไมมันมีความแตกต่างกันอย่างไร สามคำนี้ hot ก็คือขั้นปกติ hotter คือขั้นกว่า และ the hottest คือขั้นสูงสุดนะคะ เวลาก่อนที่เราจะเติม er ในขั้นกว่า เราจะต้องเพิ่มตัว t ไปอีกหนึ่งครั้ง และก่อนที่เราจะเติม est เราก็จะต้องเพิ่มตัว t ไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ เป็นตัวสะกด เพราะว่า hot เป็นกลุ่มคำสั้น สระเสียงสั้นตัวเดียว และมีตัวสะกดนะคะ มีตัวสะกดตัวเดียว ฉะนั้นก่อนที่เราจะเติม er est เราจะต้องเติมตัวสะกดตัวท้ายอีกหนึ่งครั้ง กลายเป็น hot hotter the hottest นะคะ ต่อไปคำว่า big bigger the biggest เหมือนกันนะคะ เพิ่มตัวสะกดตัว g ไปไปอีกหนึ่งครั้ง Fat fatter the fattest เพิ่มตัวไหนคะ ตัว t อีกหนึ่งครั้งนะคะ เป็นกลุ่มสระเสียงสั้นนะคะ มีตัวสะกดตัวเดียว ให้เพิ่มตัวสะกดอีกหนึ่งครั้ง แล้วค่อยเติม er และ est ต่อไปคำว่า dry dry จะแปลว่าแห้ง คำนี้นะคะ ลงท้ายด้วย y ฉะนั้นนักเรียนจะต้องเปลี่ยนจาก y เป็น i แล้วเติม er นะคะ เหมือนกันนะคะ ก่อนที่เราจะเติม est เราต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est กลายเป็น dry drier the driest แปลว่าแห้งนะคะ ต่อไป cheap cheaper the cheapest อันนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นปกติเหมือนเดิม ไม่มีการเพิ่มตัวสะกดนะคะ ไม่อยู่ในกรณีแรก และกรณีที่ลงท้ายด้วย y เติม er ได้เลยนะคะ แต่เพิ่มนะคะ ก่อนที่เราเราเติม est ไปแล้วนะคะ จะต้องมีคำว่า the นำหน้าในขั้นสูงสุดนะคะ ทุกครั้งเลย cheap cheaper the cheapest small smaller the smallest fast faster the fastest แปลว่าเร็ว slow slower the slowest แปลว่าช้า ช้า ช้ากว่า และช้าที่สุด Long longer the longest ยาว ยาวกว่า และยาวที่สุดนะคะสามคำนี้นะคะ เติม er ลงไปได้เลย และเติม est ได้เลยนะคะ ดูคำนี้นะคะ สังเกตให้ดีนะคะว่าคำนี้จะไม่มีความเหมือนทั้งสามรูปแบบ ขั้นปกติ good better best good แปลว่าดี ดีกว่า และดีที่สุดนะคะจำไว้เลยนะคะคำว่า good เราจะไม่เติม er เป็น gooder นะคะ ไม่ใช่นะคะ bad worse the worst bad แปลว่าไม่ดีนะคะ แปลว่าแย่ แย่กว่า แย่ที่สุดนะคะสองคำนี้นักเรียนสังเกตนะคะ การเขียนในแต่ละขั้นจะไม่เหมือนกัน many more the most จำนวนมากนะคะ มากกว่าและมากที่สุด ต่อไปประเภทคำยาวนะคะ ส่วนมากเขาจะบอกว่ามีตั้งแต่ สาม พยางค์ขึ้นไปนะคะ เช่นคำว่า expensive อันนี้คุณครูยกตัวอย่างในกลุ่มประโยคตัวอย่างนะคะ แต่เราจะไม่เติม er และเราจะไม่เติม est เราจะต้องนำคำว่า more นะคะ มาไว้ข้างหน้ากลุ่มคำ adjective นะคะ ที่มี สาม พยางค์ the most ก็เช่นเดียวกันนะคะ ต้องมาอยู่ข้างหน้า expensive นะคะ แพงขั้นปกติ ขั้นกว่า แพงกว่า ขั้นสูงสุด แพงที่สุด คำต่อไป delicious more delicious the most delicious อร่อย อร่อยมากกว่า และอร่อยที่สุด คำต่อไปนะคะ useful more useful the most useful มีประโยชน์ มีประโยชน์มากกว่า และมีประโยชน์มากที่สุด คำสุดท้ายค่ะ beautiful more beautiful the most beautiful สวย พอเติม more เข้าไป สวยกว่า และเติม the most เข้าไป สวยที่สุด อันนี้คือการเปรียบเทียบทั้งหมด สาม ขั้นนะคะ ขั้นปกติ ขั้นกว่า และขั้นสูงสุด เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนสำหรับ comparison of adjective ก็คือการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ หวังว่าข้อมูลที่คุณครูนำเสนอนะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนในการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่ตั้งใจฟังเป็นอย่างดีนะคะ สวัสดีค่ะ